เตรียมเข้าเลยนะครับ
มายังครับอีกคนนึงมายัง damage
กินทีดูที่ map ด้วยกินทีดูที่ map เลข7เลข7กินทีดูที่ map
หลังจากเรายึดธงแล้วเราจะไปยังไงต่อ
ไป
พี่กลับภูผา
โถมไปฝั่งสีเขาเลยครับ
โอเคครับ
สีเราข้ามเลยธงเปลี่ยนสีเมื่อไหร่เราออกจากธงตรงนั้นเลยแล้วไปสีเขาเลย แล้วก็เหลือแค่ตัวฮิวครับเอาฮิวที่วิ่งเร็วๆตามไป
ไม่แน่กลาง ไม่แน่กลางไม่ได้นะพี่ให้กลับยืนรอระหว่างกลางกับภูผานะพี่ถ้าไม่ได้กลางอ่ะเดี๋ยวทีมแปดไปช่วย
กลางกลาง นะต้องวัดดูอีกทีไม่เป็นไรภู
ครับโอเคพี่
ผาได้แล้วก็มากลางไงนะ
เปิด ulti เลยนะเปิด ulti เลยนะใช้
เตรียมเข้าครับเตรียมเข้าครับ
อย่าไปโด
ulti ได้
เตรียมเข้าครับเตรียมเข้าครับ
มกลาง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยครับ
เปิด ulti ได้นะเปิด ulti ได้นะ
เราโหลดนะเราโหลดนะยุทธเราโหลดครับยุทธเราโหลดสู้ไปก่อนเปลี่ยนสีแล้วออกเลยนะ
กลางก็ได้นะกลางก็ได้นะ
หนึ่งออกเลยนะ
ไปไปไป
ออกครับออกเข้าภูผาครับที่เหลือเข้า
ออก
รอสามธง
ภูผาหมดเลย สวยครับ
รอพี่รอเบิ้ลธงไหม
คุมกลางคุมทางระหว่างภูผาไว้ก่อนครับ ทางเดินระหว่างภูผากับกลางครับ
โอเค นะ
รอเบิ้ลธงไหมรอเบิ้ลธงไหมยุดอ่ะพี่
เบิ้ลได้เบิ้ลครับเบิ้ลได้เบิ้ล
มากลับมากลับมา ทีมที่อยู่ยุดกลับมากลับมารอเข้าธงรอเข้าธง
เหลือยุดเหลือแค่ตีเดียวพอยุดเหลือแค่ตีเดียวพอนะครับ แล้วก็เหลือแค่หนึ่งไว้ก็พอแล้วเดี๋ยวเราเบิ้ลธง
โอเค ที่เหลือตามแผน
ฮิวยืนกอดธงไว้นะ
เข้าเข้า
damage ออกครับ damage ออก
อยู่ขอบธงไว้อยู่ขอบธงไว้
damage ออกจากธงนะ ฮิวยืนในธงไว้ฮิวยืนในธงไว้แต่ damage ออก
กลางกลางโหลดสีเขานะ
โอเคครับเข้ากลาง
กลางจะโหลดสีเขานะ
ครับ
โดดตีเสร็จแล้วพี่เข้าเลยขาวแล้ว
ที่ damage ออกมาให้หมดครับ damage ออกมาให้หมด หยุดรอเข้าครับ
มันได้กลางมันได้กลางพี่ยืน
กลางโหลดสีเขานะ
มันได้กลางแล้วพี่มันได้กลางแล้ว มันเป็นนางมาตา30 วิแล้วธงมันอ่ะ
มันมาภูผาครับ
ธงอมตะ30 วิ ดักภูผาไว้ดักภูผาไว้เดี๋ยวรอเข้ากลางอีกรอบนึงรอเข้ากลางอีกรอบนึงนะ
ออก ตรงยุดออกก่อนได้ไหมมาข้างวงก่อนได้ไหมไอ้ธงขาวก่อนค่อยเข้า skill ข้างๆรอ skill ข้างๆรอ
เลิกเพื่อนเลย
ออกก่อนครับยุดออกก่อนยุดออกก่อนเหลือฮิวไว้ยืนกลางไว้
เราดักตีเราดักตีตรงภูผาเนี่ยตรงกลางเนี่ยอย่าให้มันเดินเอา
ไปยืนโซนระหว่างทางไว้
โอเครอธงขาว
ขาว
รอเข้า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 
แล้วเข้า
ไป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 
เข้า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 ให้หมดเข้าให้หมด
ulti ได้ ulti ครับ ulti ได้ ulti
เข้าให้หมดเข้าให้หมดเอาตีเลย
กลางไปโดนตาม
ไม่ได้เปลี่ยนสีเขา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยปล่อยปล่อยทิ้ง
เปลี่ยนสีเขา
ไปแล้ว
ไปไปไปกลางไปกลาง
โอเคไปถมกลางไปถมกลางครับกลางหมดอมตะแล้วถมกลางได้
ผมกลางผมกลางผมกลาง
ออกไปถมกลางครับ
30 วิยังนี่ ปะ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 30 วิแล้วแหละ ผมกลางนะผมกลางนะไม่ต้องทิ้งไว้เลยนะ
โอ้ เพราะมันไม่เข้า
ตี เดี๋ยวตีแปด
ก่อน
เข้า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 กลางกลางทั้งหมดเข้าเลย
รอกลับมายึดยุทธนะครับตีแปด
เข้ากลางทั้งหมดเลย
ฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
ตีแปดกลับมาครับตีแปดกลับมาก่อน ตีแปดกลับมาเลยครับ
กลาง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 อะไรได้สอง
กลางกำลังจะได้กลางกำลังจะได้
กลางมากลางมาโหลดกำลังโหลด
กลางได้กลางได้กลางได้
ทุกคนเข้ากลางหน่อยทุกคนเข้ากลางหน่อย
กลางเราได้ตีแปดกลับมาครับตีแปด
โอเคโอเค
นะหลุด
เดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วย
โอเคเรียบร้อย
ออกนะได้ธงแล้วออกไปภูผาเลยพี่
ตี แปดเข้าไปกอดธงครับตีแปดเข้าไปกอดธงเลย
รอเข้าใหม่ รอเบิ้ลเข้าใหม่
กลางออกมา
<laughs> ไปเข้า
เนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะตามมา
เลย
เร่งอยู่ระหว่างทางกลางกับภูผาเนี่ยอย่าให้มันเดินไป
โอเคครับ
ยังไงเราก็ธงเป็นของเราอยู่
เข้ายุทธเข้ายุทธ ตียุทธเข้ายุทธนะครับตีแปดเข้ายุทธนะครับ
เราดักอยู่ตรงนี้อย่าให้มันไป
ขอหนึ่งตี้ได้ไหมขอหนึ่งตี้ขอหนึ่งตี้มาช่วยยุทธนะครับทวนหลงมาแข่งไปแข่งไป
ตีห้ามา ตีห้าตี
ต้นหลง
ขอแค่หนึ่งตี้นะตี้เดียวพอ
ห้าตีห้ามา ตีห้าตีหนึ่งมาครับ
ที่ห้าไป ยุทธครับ
ลงอยู่ลงอยู่
ค่ะก็บอกว่า อยู่ในน้ำ
โอเคครับ
กลางกลางเปลี่ยนกลางขาวกลางขาว
แช่ตู้เย็นได้
กลางเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางครับ
ข่าวครับ
วิ่ง
กลางครับ
เข้ากลางนะ
เข้ากลางเลยวิ่งเข้ากลางเลยได้ปะทันปะ
เอา
ไม่ทันไม่ทันรอ
เข้าแล้วโดดมีโดดมานะ
ตีห้าเหมือนเดิมตีห้าเหมือนเดิม ตีห้าเอา
บอกข่าว
เราโหลดขึ้นเราโหลดขึ้นสู้ไปก่อนนะยุทธสู้ไปก่อนนะ
อยู่ตู้ไปก่อนตีห้ามาตีห้ามา
คนที่มาช่วยครับยุทธเปลี่ยนสีเมื่อไหร่กลับไปช่วยกลางนะครับ ที่มาช่วยอ่ะ
แต่
มา
เหลือแค่ตี8ไปพอโอเคออกครับออก
โอเคยุดเตรียม
โอเคเปลี่ยนสีอมตะครับออกเลยครับ
แล้วแต่พัฒนา
ยุดเตรียมเข้ากลางยุดเตรียมเข้ากลาง
ยุทธเข้ากลางครับ
ไปช่วยกลางครับไปถมกลางเลยครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใต้นะมันเป็นหมู่บ้านเป็น
กลางคูดาวเสร็จยัง ยัง
เดี๋ยว
บ้านเป็นป่า
ตอนนี้ 16 นาทีนะตี้5 6 7 8นะครับเดี๋ยว
โอเค
บ้าน
รอกลับมาเคลียร์ยุทธแล้วก็เข้า
ก่อน
ไป
mini boss นะครับ
ของเขื่อน
ไม่เอากลางปล่อยกลางเลยปล่อยกลางเลย
ครับ
ยึดกลางก่อนนะยึดกลางให้ได้ก่อนกลางได้ไหม
ให้ชาวบ้านแล้วก็
ไม่ได้
กลางมันตัดหรือเปล่า
ได้อยู่แล้วพี่แต่ต้องก้มสุดตัว
บ้าน ไม่รู้ว่าเขา
มาเลยมาเลยดันมาเลย
มา
หาผู้หาผู้หา
ดันมา
ทุกคนเล่นในวงเล่นในวงเก็บมันตีไว้นะเล่นในวงเล่นในวง
โอเคครับกำลังไปครับกำลังไปครับ
เก็บ ulti ไว้ครับเก็บ ulti ไว้ ulti เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ mini boss นะครับอมตะอยู่
กำลังจะเสียกำลังจะเสีย ทุกคนเล่นในวงครับทุกคนเล่นในวงครับ
กลาง
เอาให้ได้เอาให้ได้แล้วไปมอนเลยไม่ต้องเข้าธง
ไม่เป็นไรครับ
เรากำลังจะโหลดสีนะเข้ามา
โอเคลงกลางลง
เข้ากลางมาเข้ากลางมา
กลางเปลี่ยนสีเราผมนะครับ5 6 7 8ไปบอสยุทธนะครับ เราเปลี่ยนสีก่อนนะ
เดี๋ยวเอาตรงกลางเอาตรงกลางให้ได้เอาตรงกลางให้ได้
กลางโลกสี่
เอากลางก่อนเอากลางก่อน
ตรงกลางให้ได้ทุกคน
เราเปลี่ยนสีแล้วไปบอสนะครับ
กลาง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอเคไปบอสครับ mini boss ครับ
ไป
ไป
บอสยุทธบอสยุทธบอสยุทธ
ถอยถอย
บอสยุทธบอสยุทธ
6 7ไปมิบอสยุทธ
ภูผา
ทีมภูผาเข้าไปภูผา
5 6 7 8
14มา ครับผม
ภูผา ทีมยุทธก็ไปยุทธนะครับ
5 6 7 8บอสยุทธ รวบมอนล้านตีนะมา
ตีสี่มาครับ
เขามาก่อนเราเขามาก่อนเรา5 6 7 8 ลงไปบอสล่างครับ5
ปล่อยเอาล่างมัน
6 7 8ลงบอสล่างครับ5 6 7 8
ขี่
ตับแทรกครับ
ม้าได้ขี่ม้า
บอสยุทธไม่ทันแล้วครับบอสยุทธไม่ทันไปห้าไปล่างเลย5 6 7 8นะ
ไปล่างไปล่างไปล่าง
เอา
เขามาล่างหนึ่งตี้ครับตัวหลงมา
ความก็
ได้ไหมพี่ได้ไหมกำลัง
ตัด
พี่กองมาชนทวนหลงดิพี่
ไปกำลังไป
ไว้เล็บสั้นยาว
ชนทวนหลงดิที่นี้เนี่ย
มาหน่อยครับ
กำลังไปกำลังไป
อยากไว้เล็บยาวเลย
เจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดมาให้หมดเลยครับล่างอ่ะ
พูดไหนชาไม่นี่แหละ
โอเค
หยุดครับหยุดครับหยุด
อันเดี๋ยวผม ulti
เนี่ย
ครับ
เคลียร์เลยนะ
ยาวแค่
ulti ได้ ulti
มาช้า
นี้ยัง
เคลียร์มินิเลยครับ
มาช้า
ตัวก็ไม่อยู่
กลับครับกลับ เราไปเข้ากลางนะฝั่งที่อยู่ยุทธ
โอเค
ไอ้ฝั่งที่อยู่ภูผา
เคลียร์มอนเสร็จแล้วกลับรีบกลับเข้ากลางก่อนนะเหลือ8ไว้8เข้ายุทธนะ เราได้ครับ
ภูผาเดินเข้ากลางนะครับ
ล่างเราได้
อ๋อเข้ากลางนะเข้ากลางนะได้บอลเข้ากลางนะ
โอเค ไปเลยครับ 6 7 6 7ไปกลางเลย6 7ไปกลางเลย
ออกออกออกเจ็ดเจ็ดออก
เข้ากลางอยู่นะ
5 6 7ไปกลางเลยครับ
เจ็ดออกเจ็ดออก
จะ
เดี๋ยว8เคลียร์ต่อเอง
ไปไปไปมอนตายหมดแล้วมอนตายเอ้ยยัง
เข้ากลาง
ตัว
เข้ากลาง เข้ากลางเลยตอนเนี้ยคนรีบดันมา
เราได้บอลล่างครับเราได้มีดีล่างครับ
ไปกลาง
ไปไปไปทุกคนรวมเข้ากลางปล่อยเลยปล่อยเลย
เข้ามาในธงนะ
กลางครับอยู่ที่
เข้ากลางเข้ากลาง
ครับ
8 เข้า
เข้ากลาง
จะโหลด
8ยึดยุทธนะ8ยึดยุทธนะครับ8ไปยึดยุทธ
Move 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 เร็ว move เร็ว
ผม
ดวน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 
ว่า น้อยนะครับผมติดปี
มันได้ธงมันได้ธงเหรอพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเบิ้ลธงได้ยัง
ตรงกลางกำลังรี
เราต้องรีบเข้า มา
มามามาเอ้ยมันเหมือนมันเอ้ยยังสูสีอยู่โอเค
เยอะ เราเข้ามาเราเข้ามาเราเข้ามาเรามาเน้นในธง
เข้ามาเพิ่มครับตรงกำลังเรียน
กลางกำลังเปลี่ยนสีกลางกำลังเปลี่ยนสี
เดี๋ยวตี
สี
กลางมาเปลี่ยนสีมามามา
8 นะครับเหลือแค่ทีมอยู่ในวงไว้ถ้าเปลี่ยนสีแล้วทีมอยู่ในวงไว้ เปลี่ยนสี
กำลัง
ทุกตี้
ปุ๊บตี8
รี
นะครับ
ไปช่วย
สีครับ
เข้ากลางนะครับ
กลางครับไปกลางไปกลางครับไปกลางครับ
ยกเว้นแปด
ทีมอยู่ไว้ทีมอยู่วงไว้
มามามา
โอ้ยตายห่า
โอเคกลางเราได้
นะ
กลับภูผากลับภูผายืนระหว่างกลางภูผา
ไปที่ตรงกลางเลยไปภูผาเลยครับกลับภูผาเลย ทีม8กลับมากลางครับไอ้8กลับมายุทธครับโทษที8 กลับมายุทธครับ
มายืนตีขอบวงได้ยืนตีขอบวงได้รอเบิ้ลอีกรอบ
บับเบิ้ลเหรอ
ออกมาจากวง
ภูผาแป๊บนึงนะครับ
ตี
ออกมาจากวงเล่นข้างนอก
อ่ะยุทธหนึ่งตี้นะยุทธหนึ่งตี้
ไม่ไหมโอเคโอเค
8กลับมายุทธหน่อยครับ
ไหวไหมพี่ยุดไหวไหม ตีห้าไปช่วยได้
ไม่ไหวครับยุทธมี2ยุทธมี3คนตอนนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเอาตรงนั้นให้ได้ก่อน
โอเคโอเคตีขอบวงได้ครับวงได้นะ
กลาง ภูผาได้อยู่
ระหว่างกลางภูผาค่าขอบวงได้
เพราะว่าไอ้5 คนที่มาตรงนี้มันแข็งทุกคนเลยตี8สู้ไม่ได้ เดี๋ยวเราเขาออก
โอเค
กลางเปลี่ยนสีกลางเปลี่ยนสีกลางเปลี่ยนสี
ผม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  ผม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 
กลางเปลี่ยนสี
ไปกลางครับไปกลางไปกลาง
กลางครับสงกลาง
ไม่ทัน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 
ผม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 
เปลี่ยนสีไม่ทัน
ไม่ขึ้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ธงจะ
เดี๋ยว
ออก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 
โหลดออกแล้ว
ดึงไว้เดี๋ยวดึงไอ้พวกตัวแข็งๆนี้ไว้ยึดกลางให้ได้ครับ
ไม่ทันไม่ทัน
โอเคโอเค ซายูริทวนหลงใจ
ยืนระหว่างกลางภูผาไว้
อยู่นี่หมด
อยู่ข้างล่างครับมันจะมาภูผา
ยืนระหว่างกลาง
จากทางนะครับผมดี
ทีมเอาตัวรอดไว้นะ วิ่งให้เยอะทีมวิ่งให้เยอะไปเลยวิ่งเยอะๆไปเลยดึงเขาไว้ damage เขาเยอะอยู่ตรงนี้4คน
ครับเชิญ จะมาเอาภูผาครับ
ช่วยยังไงจะโดนตีผู้ชีวิต
มากลับ ภูผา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 กลับระหว่างกลางภูผาก่อน ทุกคนกลับระหว่างกลางภูผาก่อน
เดี๋ยว
ทางว่า
กลับภูผามากลับภูผามา
ยุทธไม่ต้องมานะครับยุทธไม่ต้องมาเอากลางกับภูผาไปเลยยุทธ6คน6ต่อ2ยุทธ6ต่อ2
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมแล้วเข้าพร้อมกันนะ
มากลางมา
ไปไป
ทีมเดี๋ยวเรากลับยุทธเหมือนเดิมนะทีมเรากลับยุทธเหมือนเดิม
มาโดดเข้าแล้วนะ
พี่ยุดคนเดียวไหมพี่
กำลังไปกำลังไป
มาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มา
เข้ากลางใช่ไหม
ทุกคนครับเล่นในวงครับกินเข้าเล่นในวงครับ
โอเคทีมดึงได้5คนโอเคสวย
มาพอได้กลางแล้วเราจะไปบอสแล้วไปฝั่งตีมอนแล้ว11 นาทีแล้ว
กลาง
ก่อนจะบอสนะเหมือนเดิมเอา1 2 3 4เคลียร์ซ้ายเคลียร์บอสซ้ายขวาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนหนึ่งฝั่งเลือกเอาเลย
ครับ
แต่ผมแนะนำให้มายึดฝั่งยุทธนะเพราะว่ายุทธน้อยมากยุทธมี5 คนเอง
เก็บ ถ้าไม่ตายเก็บไว้ก่อนนะโอเคพี่โอเค
แบ่งไว้อย่างละสี่ได้ไหมไปเลย
ได้ธงแล้วสลาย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 ไปมอนไปมอน
ออกเลยออกข้างออกข้างออกข้าง
1 2 3 1 2 3 4ไปมอนฝั่งภูผานะครับ5 6 7 8ไปมอนฝั่งบอสถูกแล้ว
ทีมเตรียมเข้ายุทธเตรียมเข้าบอสทีม
มันเยอะไหมพี่
มี5คนยุทธมี5คนแต่คนแข็งนะ5 คนอะแข็งหมดเลย
ภูผาเข้าภูผายึดเอาธงก่อนนะภูผาเอาธงก่อนนะยืนภูผาเอาธงก่อนนะ
เดี๋ยวมันก็ไปพี่เดี๋ยวมันก็ไป
ยืนภูผาเอาธงก่อนนะ
เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมัน
โอเคกำลังไป
อยู่ในวงเอาโอเค
ไป5 6 7 8ไป
ตีแปดตีแปด
ฝั่งบอส
ตีแปดตามผมมาหน่อยครับตีแปดตามผมมาบอสล่างครับตีแปดเฉพาะตีแปดตีเดียวนะ
มา5 6 7 8มาเลย
โทนมากลางโทน
5 6 7 8ตีบอสเลยรอลากมอนลันตีครับ <coughs> ลากมอนอย่าเพิ่งอันตีนะกำลังไปในได้ ปล่อยเลยปล่อยเลยตรงกลางปล่อยก่อนเลย5 6 7 8มา
เดี๋ยวรอเคลียร์มินินะ
อันติ
พี่มัน
ทีม
เก็บ
ไป
ไว้ก่อน
ลากมารวมกันแล้วเคลียร์ครับลากมินิมารวมกันแล้วเคลียร์
มาลากมอนหน่อยครับลากมอนหน่อยครับมาข้างหลังมาข้างหลัง ลากมอนมาข้างหลังครับลากมอนมาข้างหลัง
ulti เก็บไว้นะครับ ulti ไม่ใช้นะ ulti ไม่ใช้นะ ulti ไม่ใช้นะเคลียร์แค่มิ
ล่างล่าง
เก็บไว้นะอันติเก็บไว้
นิก่อนนะครับ
ลากมาลากมา5 6 7 8ลากมา
โอ
ล่างลงไป
ตีมอนก่อน
เค
เพียบเลยครับ
ตีมอนก่อน
ulti ไม่ใช้นะ ulti เราใช้กับบอสนะครับ
ตรงนี้ก็ได้ไหมตรงนี้ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ฝั่งเราเคลียร์หมดแล้วไปบอสเลยฝั่งเราภูผาไปบอส
เกม มาเลยพี่มาเลยมันกำลังมามันกำลังมา
จอนมา ทั้งกิวเลยมาบอสทั้งกิวเลยครับตอนนี้บอส 100%อยู่นะ
มอน
ขอหนึ่งตี้ไล่เปลี่ยนสีธงหน่อยตีใครจะไล่เปลี่ยนสีธง
หลอกเกียร์มอนหมดแล้ว หนึ่งถึง
ที่เก็บสีธง
ตีสี่ตีสี่ได้ไหม ตีสี่ตีสี่
สั่งเลย
ที่เหลือมาให้หมด
สั่งเลย
ตอนนี้แดดจ้าแดดจ้าต้องไฟโอเค
บี damage มาตีบอสนะที่เหลือมา
หนึ่ง ขอหนึ่งตี้ขอหนึ่งตี้วิ่งเปลี่ยนสีธงนะครับหนึ่งตี้
ตีสี่วิ่งเปลี่ยนตีธงนะครับวิ่งเก็บตีธงเก็บหมดแล้วมาได้
เดี๋ยวบาสครับแม่ทัพใช้ตอนบอสตอนประมาณ
บีตัว damage มาตีบอสนะ
50% อีกทีนึงนะบอส
ครับผมครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้แล้วก็เปิดน้ำแข็งให้
อย่าให้มันปล้นนะอย่าให้มันปล้นนะ
โอเคโอเค
อย่าให้มันปล้นนะ มาฝั่งบอสนะ บอสอยู่
คนมี damage เคลียร์คนไปก่อนครับคนมี
บอสล่างอยู่ข้างหลังนะ
damage เคลียร์คนตัวฮิวยืนหลังบอสไว้
เคลียร์คนนะ เคลียร์คน
คนมี damage เคลียร์คนครับ
ulti เก็บไว้ด้วยนะครับ
บอสเหลือ 70% นะครับใจเย็นใจเย็นได้อยู่ฮิวยืนเกาะไว้
วั
damage เกาะฮิวไว้ครับ
ดที่บอสนะวัดที่บอสนะ ทุกคนคลิกที่บอสนะ ที่ตีบอสอ่ะจิ้มที่บอสนะจิ้มที่หัวบอสนะ
บอส5 บอส 60% ครับบอส
ไกลแล้ว
ผมจะเปิด skill แม่ทัพแล้วนะผมจะ
60%
skill แม่ทัพแล้วนะ
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วเก็บ skill ว่าทุกอย่างนะ
ผมไปแล้ว
กดแล้วครับกดแล้วครับกดแล้วครับ
เตรียมพร้อมนะ อันตีเลยอันตีเลย
โอเค
ulti ครับ ulti ครับ ulti ลงบอสครับ
อันตีเลยอันตีอันตีตีหน่อยตีหน่อย ได้ไหม
ได้ครับเราได้สวยครับกลับธงครับกลับธง
โอเคไป ตรงกับตรงเริ่มที่ภูผาเริ่มที่
กลับธงครับกลับธง
กล้อง
ภูผา
พี่กล้องต้องออกพี่กล้องต้องออก
ทุกคนเริ่
ตีแปดลงยุทธเหมือนเดิมตีแปดลงยุทธเหมือนเดิมนะออกครับไม่ต้องอยู่
ยังไม่ทันยังไม่ทัน
มที่ภูผา
กับบอสแล้วไม่ต้องตีคนครับ
1ถึง 7เริ่มที่ภูผา
แปดกลับยุทธนะครับ
กลับภูผานะครับกลับภูผานะครับ
แปดกลับยุทธเลยนะ
เอาเข้าออกนะค่อยกดค่อยๆผมไม่ต้องกดลง
เริ่มที่ภูผาแล้วค่อยดันเข้ากลาง
ผมเลยวิ่งออเลยพวกเราอะเจ็ดตี้อะ
วิ่งเจ็ดตีรวมกันเลย
เอาเลยพอภูผาได้ปุ๊บเข้ากลาง
แปดไม้ทันครับโหลดลงโหลดลง
ภูเขากำลังเปลี่ยนสี
ภูผาได้แล้วเข้ากลางเลยนะเดี๋ยวรอนะ
แม่ทัพ ไฟเหลืออีกหนึ่งอันนะบาส
รับแจ้ง
แม่ทัพไฟเหลือหนึ่งอันนะใช้ได้นะครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวผมกดให้เดี๋ยวผมกดให้ไป
ปะ มากันหมดแล้วเนาะ ไป
โหลดลงอยู่โอ้ยเขาเยอะเขาเยอะ เขาหนึ่งไอ้ตีครึ่งตีครึ่งเขาตีครึ่งตรงยุทธ
จุ่มว
สองตีครับยุทธสองตี
งกลางอะไรยังไงก็ได้ถ้าเขาอยู่ตีครึ่งอ่ะ มีอะไรใส่ให้หมดเลยครับ
ไม่เป็นไรเราดึงได้ เคนชิโร่เข้ากลางไปเลยครับเดี๋ยวผมอยู่กับทีมไว้งูเหลือมเข้ากลางไปเลยครับ ผมดึงเองสองคนให้เขามาอยู่เนี่ย7-8 คน
มากลางมากลางทุกคน
ทีมวิ่งไว้ทีมวิ่งไว้
ให้ทุกคนเข้ากลางนะ
วิ่งยาวๆ
คะแนนกำลังเปลี่ยน
เรียกคิวลูกค้าอยู่คิวลูกค้า
เข้ากลางเข้ากลางธงกำลังเปลี่ยนธงกำลังเปลี่ยนธงกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนกลาง
เขามั่วอยู่ตรงนี้5 คนเขามั่วอยู่นี้5 คน
ธงกำลังเปลี่ยน
ธงเปลี่ยนแล้ว
โอเคสวยทีม
ธงเสร็จแล้วธงเปลี่ยนเสร็จแล้วดันเข้ายุทธนะค่อยกลับมา กลาง โอเคเข้ายุทธเข้ายุทธเข้ายุทธเทยุทธเทยุทธ
double ธงได้ double ธงนะครับตรงกลาง
30 วิอะพี่
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ประยุทธ์
ปาไปยุทธได้อยู่30 วิ
ประยุทธ์แล้วกลับกลางนะ
ระหว่างกลางกับยุทธนะระหว่างกลางกับยุทธนะ
ยุทธได้ปุ๊บกลับกลาง
ไปได้ไปได้ไปได้ทุกคนไปได้ ค่อยกลับมากลาง
โอเคครับลง
ทุกคนเข้ายุทธให้หมดนะ ออกมานะออกมาจากกลางๆนะคนที่ออกมาได้อะ
เดี๋ยวเปลี่ยน สีคนที่มายุทธออกนะครับจะเปลี่ยนสีปุ๊บออกเลยนะเดี๋ยวเหลือแค่ตีแปดอย่างเดียวพอครับ
ใครที่ไปไม่ได้ยืนอยู่ขอบวงระหว่างกลางนะ
กลางเปลี่ยนสีกลางเปลี่ยนสีกลางเปลี่ยนสีกลางเปลี่ยน
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับออกเลยออกเลย ออก
กลับเล่นกลางต่อ
สีกลางเปลี่ยนสี
มาเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางต่อ เล็งฮิวไว้นะครับเล็งฮิวมันไว้ พี่คาดได้พี่คาด มันได้ธงกลางนะพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราชนะแล้วไปรวมกลางฆ่ามันอย่างเดียวเลยครับจบแล้วครับไปรวมกลางฆ่ามันเลยครับ
เข้าเลยเรา เข้าเลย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 
แม่ครับมีวายุอีกอันหนึ่งนะครับบาสใช้ได้ครับ
ใช้แล้วผมใช้ละใช้ละ
ชนะครับ
ครับ
โอเคชนะ
โอเค
โอเค
แล้วจบ
ครับผม
จบครับ
สวยสวยขอบคุณครับพี่บิ๊กใช่ไหมพี่บิ๊ก
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่โอ้โหสุดยอดเลย
หัวกิว MVP ไง
ขอบคุณทุกคน
แหมเองก็ทำไมไม่รู้จัก
ผมไม่รู้จัก พี่บิ๊กผมรู้แต่ว่าชอบเล่นตัวพี่มิ้นท์อ่ะ ที่เล่นกระบี่
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับ
AI อ่ะ ได้ลงดันด้วยกันอยู่